หัวใจโอเคค่ะ หัวใจทำงานแล้วก็ ช่วงนี้ก็ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็มีหัวใจรักเพื่อนๆที่ได้แต่งงานทุกคนอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่เลยล่ะ
หลายคนบอกว่าโสดแล้วสวยแซ่บขึ้นจริงไหมคะ
ใครบ้าง
ไม่มีนะ แรงอ่ะ
เออยังไง
ก็ใช้ชีวิตไปตามเรื่องนะคะทำงานโดยปกติค่ะ
แบบมีแก่นสารของเรา
ก็บ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ช่วงเลยค่ะ
ไม่งงไม่เหงาอะไรเขาบ้างหรอมันหลายปีแล้วเด้อ
ไม่เหงาเลยค่ะ อาจจะเป็นช่วงนี้เฟิร์นมีหมาด้วย แล้วก็แบบเตรียมเฟิร์นมีงานอีกที่มันต้องรอต่อเนื่องอีก4โปรเจกต์ค่ะ มันก็เลยค่อนข้างแบบโอเคเดี๋ยวลุยทำล็อตนี้ให้เสร็จ
วันนี้บอกว่าคุยกับหมารู้เรื่องแล้วยังไงบ้าง
ก็เขาในวันที่เราเครียดเขาก็เป็นความสุขค่ะ ส่วนวันไหนที่เรามีความสุขเขาเป็นความเครียดให้เราอยู่แล้ว
เวลาเราแบบ
เขาทำได้ทุกอย่าง
เวลาเราคุยอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับเขายังไงอะภาษาที่เราคุยกับน้องหมา
ไม่ ฉี่ลงแพดได้ไหมลูกแม่ขอร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีแบบฉี่อยู่ทั่วบ้านอะไรอย่างเงี้ยพยายามฝึกอยู่
มีไหว้หมาไหว้
ไหว้หมาขอร้องทุกอย่าง
ได้ผลไหมคะ
ไม่เคย วันที่มีความสุขเป็นความเครียด
มีความสุขกับการอยู่กับหมา
มีบ้างค่ะเครียดบ้างค่ะปนๆกันไป
แล้วหนุ่มๆมีเข้ามาบ้างไหมคะ
หนุ่มๆไม่มีเลยค่ะ 0%
โอ้10 เดือน
สวยขนาดนี้นะ สวยระดับเบอร์นี้เบอร์ต้นนะ
มันปล่อยมันร้างได้ยังไง
ไม่มีจริง
หนุ่มๆไม่มีเอาหมามาล่อเพื่อแบบจะได้ทำความรู้จัก
เอาหมามา
ไม่ใช่
ไปดูหมา
ๆบ้านเราก็มีแก ไม่มีใคร
จะได้
ไม่มีใครเอาอะไรมาล่อหลอกเราทั้งนั้น
หรือว่าเราไปหลอกล่อใครมา
เราก็ไม่ได้เอาหมาไปล่อหลอกใคร
เราไม่เปิดหรือเปล่าหรือแบบว่าเราปิดตัวเองหรือเปล่า
ปิดไหมไม่ปิดหรอกค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกมันก็ happy ดีค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้
ด้วยความที่เป็นใบเฟิร์นเขาเลยไม่กล้าเข้าหา
เขาไม่ชอบเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เรามันดูแบบว่าสูงส่งเกินไปมันดีเกินไป
ไม่น่าใช่นะคะ
แต่สเปคเราไม่ได้ไกลตัวไปใช่ไหม
เราไม่มีสเปคเลยแต่ไหนแต่ไร
เพื่อนๆมีหาให้ไหมครับพกให้หาให้บ้างไหมอะไร
ไม่มีใครหาให้เลย
เราคุยกับพกภาษาอะไรครับ คุยภาษา
อะไรนะ
จะคุยกับเวลาคุยกับกิกกี้ภาษาอะไรครับเวลา
อ้าวแล้วมาถามว่า
มันชอบไว้เสียงแปลกๆมาฟังไม่ออก น้องพีทอายุ4 ขวบอะไรก็ไม่รู้เขา
จริงๆหนุ่มที่จะต้องเข้ามาหาใบเฟิร์นจะต้องเป็นแบบ
แบบไหน
ไหน
ที่จะทำให้เราเปิดใจ
ไทยหมาเด็กไทย
หมาเด็กหมาแก่ได้ดีพี่หมีอะไรเงี้ยอ่ะสไตล์ไหน
ชอบแบบไหนจ๊ะ
ไม่มีสเปคจริงๆค่ะก็เลยไม่รู้อ่ะเธออย่ากดดันไม่รู้จริงๆ
ถ้าชอบก็คือชอบแค่นั้นเลย
ชอบก็คือชอบ
มันจะต้องมี feel แบบแพ้อะไรแบบเนี้ยแบบ
รักสัตว์ไหมอะไรอย่าง
นี้แล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แพ้พระเอก
ไม่เคยไม่แพ้
ไม่เคยแพ้พระเอก
ไม่เหมือนพอมันไม่ได้รู้ว่าเรามีสเปคอะไรมาเลยจับจุดไม่ได้เนาะว่าเราจะต้องแบบเดินมาแล้วเป็นแบบนี้ใช่เลยอะไรเงี้ย
เอาแบบรักสัตว์จะช่วยเราเลี้ยงหมาได้
เออ
ใช่ไหมถ้ารักสัตว์ก็ได้ดีค่ะ
เรารู้สึกไงเขาเชียร์อยากเห็นเรามีแฟนในความสุข
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเชียร์งานไปก่อนได้ไหมแฟนมันยากเกินไป
เฟิร์นจะถึงเวลาเมื่อไหร่
กี่โมงเนอะ
เออ
ไม่น่าเราไม่รู้เลย ไม่มีวี่แววจริง ๆ ค่ะ
มันยังไม่ต้องการหรอ
ก็เออมันก็เรื่อยๆไปแบบเนี้ยค่ะ ไม่ซีเรียสเลยอะไรอย่างเงี้ย
นาทีนี้คือใบเฟิร์นไม่ต้องการมีผู้ชายมาอยู่ข้างตัว
ถ้ามันเป็นพรหมลิขิตถ้ามันจะมีได้มันก็โอเค แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลิขิตเมื่อไหร่
แต่เพื่อนบอกให้มีได้แล้ว
เพื่อนยังหาไม่ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่มีแค่น้องไมค์คนเดียวเองค่ะ
เหนื่อยไหมกับการแบบว่าต้องออกมาแบบว่า ทุกคนถามเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อยนะ ก็เข้าใจแต่ว่าเราหนูไม่มีอ่ะ
สีสันเนาะ
สีสันค่ะ
เออ